ครับเดี๋ยวต่อกันอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการ นำเหรียญ Poco ที่เราได้ซื้อมาเนาะในเกม Pocoland นะครับ ช่วงนี้ราคาก็ลงนะครับ ผมเข้าซื้อตอนสิบประมาณ สิบห้า บาท สิบหก บาทเนาะ นะครับ ตอนนี้ก็ลดร่วงลงมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ประมาณนี้ลองคูณดูนะครับ ผมเข้าซอนอยู่ ศูนย์จุดสี่สอง อ่านี่ ศูนย์จุดสามห้า ลงไปแล้ว นะครับ ก็เลยจะมาแนะนำเอามา stake เลยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อเยอะเนาะ ซื้อประมาณ สองพัน กว่าบาทเงินไทยนะครับ ก็เข้ามาที่เว็บไซต์ของเขานะครับ แล้วก็เข้ามาที่เมนู staking นะครับ staking นะครับ บางคนอ่านว่า stack จริงๆมันอ่านว่า stake staking นะครับ อ่า แล้วก็จะเอา Poco มา stake ดู นะครับ ก็ดูรายละเอียดของเขานะครับ detail อ่า ที่กดตรงไหนนี่เอากดตรงนี้นะครับเนี่ย อ่าหนึ่งต่อหนึ่งพัน Poco ก็วันละสามยี่สิบสามสามสิบอะไรก็ว่าไป นะครับ อ่าเดี๋ยวเราลอง stake ดู ผมไม่เคย stake นะครับ นี่ครั้งแรกเลยที่จะลอง stake ดู อันดับแรก connect connect อ่า wallet ก่อนกระเป๋าเรา MetaMask ของเรานะครับ ที่เราเก็บ เหรียญ Poco ไว้เนาะ อ้าวผิด จำรหัสได้ไหมเนี่ย อ้าวมาแล้วครับ ยังอยู่ไม่เหรียญเออยังอยู่นะครับ โอเค อ่าเขา connect wallet ไปก่อน อ้าวทำไมมันเข้าไม่ได้ ยังไงเนี่ยทำไม่ค่อยเป็นด้วย อ่ามันรูปมันหายไปนะครับ อืม อ่ะโอเคมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ stake เลยนะครับ connect กับ MetaMask แล้วนะครับ อ่ะกด stake เลยครับ Max เลย หนึ่งร้อยหกจุดสาม Poco ของผมอ่ะกด Apple ปุ้ง อ่ายืนยันยืนยันเอามีค่าฟรีอีกฟรีเท่าไหร่นี่ Transaction fee ศูนย์จุดศูนย์แปด โอ้ก็ พอสมควรเหมือนกันนะครับ อ่ะเรายืนยันไป ปุ้งได้ไหม ก็ลุ้นเอานะครับ ไม่รู้ว่าเกมนี้ <laughs> มันจะ มีการ rug pull อะไรหรือเปล่าเนาะนะครับ ยังไม่มีค่อยมีความรู้ด้วยนะครับอ่า approve ครับเรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว อ่ากด deposit เลยมั้ง deposit ไป อ๋อ deposit คืออะไร อ้าว งงอีกแล้ว ไม่เคยทำด้วยฝากวะ Gas fee ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดอ้าวยืนยันไปดู ปุ้ง process staking เออ นะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยทำจริงๆนะครับ เนี่ย ไม่เคย stake เลย ไม่เคย นะครับ stake success อ่า โอเค อ่า ปิดไป มาแล้วยัง มา stake อ้าวมาแล้วครับ นี่ <laughs> เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ มาแล้ว นี่ อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็คอยดู reward มันไปเรื่อยๆเนาะ นะครับ ว่ากันไป ราคาจะร่วงอะไรก็ <laughs> ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ช่วงนี้ นะครับเผื่อเกมเขา เผื่อนะครับเผื่อ เบื้องหน้าไม่อาจไม่มีใครรู้ได้นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เป็นการแนะนำเฉยๆนะครับสำหรับใครที่ยังถือ เหรียญโพโค่ไว้ยังไม่รู้ไปทำอะไรนะครับ ถ้าเกิด รองรับความเสี่ยงได้ก็เอามา stake ดูนะครับ ผมก็ stake ไปแล้วเนาะนะครับ ก็วัดใจกันไปเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ